ภิกษุทั้งหลาย เสขพละห้าประการนี้ เสขพละห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง หิริพละ สาม โอตตัปปะพละ สี่ วิริยะพละ ห้า ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย เสขพละห้าประการนี้แล พละที่เป็นเลิศ เป็นที่รวม เป็นศูนย์รวมแห่งเสขพละห้าประการนี้ คือ ปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เป็นเลิศ เป็นที่รวม เป็นศูนย์รวมแห่งเรือนยอด คือ ยอดเรือน แม้ฉันใด พละที่เป็นเลิศ เป็นที่รวม เป็นศูนย์รวมแห่งเสขพละห้าประการนี้ คือ ปัญญาพละ ฉันนั้นเหมือนกันแล เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ อันเป็นเสขพละ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล